ครับ สวัสดีครับ แก้วมณีโชติยินดีอีกรอบนึงครับ ครับ สำหรับตอนนี้ก็คณะที่มาหล่อพระของบ้านหนองคูนวัดป่าวนาราม ก็คณะนี้รวมเป็นหนึ่งนะครับ มาร่วมแรงร่วมใจกันหล่อองค์พระปฏิมากรพุทธ
พุทธร่วมใจ พุทธร่วมใจพัฒนาจ้ะ
พุทธร่วมใจพัฒนานะครับ นี่มีคณะคุณหญิงคุณนายประจำบ้านนะครับ มีแต่คนสวยๆ นี่นะครับ ดูจะชัดครับ ตอนนี้ก็มีรางวัลใหญ่มา เอาเปิดครับ ให้เสื้อตัวหนึ่งครับ
อยู่นำแม่คุณนะคะ
เอ้ย ไหนดูดูครับ ขอดูครับ โอ้โห
แน่นอนเลยค่ะ แน่นอนเลยค่ะ
แม่อะไรครับนี่ แม่อะไรครับ
แม่คุณค่ะ
เอา นี่นะครับ
มอบรางวัล
มอบรางวัลเสื้อสีแดง
มอบรางวัล
เอา คณะกรรมการมอบนะครับ คณะกรรมการมอบรางวัล ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ค่ะ แม่คุณ แม่เบอร์อะไรคะ แม่เบอร์อะไรคะ
โอ้ นี่แหละครับ คือว่ามาทำบุญก็มีสิ่งได้ครับ ได้ทั้งกำลังใจ ได้ทั้งสิ่งของ จะมีเรื่อยๆ นะครับ
จ้า
จะมีเรื่อยๆ เดี๋ยวต่อไปหลวงพ่อเราก็จะเอาของมา ดีไหมแม่คุณ ต่อไปของหลวงพ่อเราก็ออกมาเรื่อยๆ เอาหมอนดีกว่าเนาะ ต่อไปเราจะมีหมอน หลวงพ่อเราจะเอาหมอนมาให้จับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ หลวงพ่อเราใจดี ครับ
ไปเอามา ไปเอามา ใหญ่ๆ เราไปแล้ว เร็วๆ เร็วๆ ไปเอา
ดีใจไหมครับ คุณแม่คูณครับ
ค่ะ ดีใจค่ะ
ครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีหมอนมีเสื่อ
นี่แหละแม่คำ แม่คำเนาะ
นี่แหละแม่คำแม่คูณ สมชื่อนะครับ
สมชื่อค่ะ สมชื่อ
แม่คำแม่คูณ
แม่คำแม่คูณ
โอ้ ดีใจครับ ครับ โอ้ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม จะมีอีกช็อตหนึ่งนะครับ ครับ ขอบคุณ สวัสดี อยู่ดีกินดี มีโชค ไร้โรคปลอดภัยทุกท่านครับ ครับ โอ้ ชาวบ้านนี้ยอมรับเลย สามัคคีกันจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับ